โอ้ค้างนะ สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดคู่สุขคนเบิดสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ย นี่พามาล่าหน่อไม้ไร่อีกแล้วมื้อนี้ มากับพ่อหมอเอ็ม มากันสองคนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คนละกระสอบโลด มาหน่อไม้ไร่มื้อนี้ หึ งดเรื่องเตาไว้ก่อนมื้อนี้
ทีหลังเลย
อืม เอาหน่อไม้ คือว่าเขาเอาไปคนละสอบสองสอบเลย เขาไปหาดอนได้สเนาะ ได้เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่ บ่มีเสียมได้พี่น้องเอ้ย ใส่มือโลดหักอย่างเดียว ใส่มือหักเอาอย่างเดียว มวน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 มันมันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พับช่วงเขาบ่หา อืม เอาให้เบิ่งหมดก่อนนี่สิมีจักอัน
เห็นอยู่บ่
อืม
ใช้บ่ หักพวกเอาพวกเอา
จังว่าคือมาส่วงเขาบ่หาล่ะวะมาส่วงเขาหามันก็บ่ได้เป็นแนวนี้ได้มาส่วงเขาหาบ่ได้แบบนี้เด้อม่วนม่วนม่วนพี่น้องเอ้ยมารอบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ทำให้ผิดหวังก้อนนี้มีอยู่หวังสิบอันหึให้พระเป็นผู้บรรยายพี่น้องฮะสาวไรบ่ได้มาเพราะหามารถจักรคันเดียวเลยนะมากับหมู่อยู่เพื่อนซะมื้อนี้นั่งนั่งเมื่อยในบ้านนั้นแล้วไปดุหลาย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบปลายยอด <coughs> มาเบิ่งก่อนนี่สิมีจักยอดพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า สิบ ประมาณ พูดเลยพี่น้องไว้ตัวนี้ก็ดี พิลึกเนาะ มาช่วงคนบ่หาเป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาเบิดแหละมาเห็นหน่อไม้ถุง มันได้มาเลย เฮิงๆมีโอกาสได้มาเถื่อหนึ่ง กดแชร์ไปรัวๆท่านผู้ชม แชร์ไปรัวๆนี่ยอดบักใหญ่หนึ่งอันนี้ก็ดิ นี่ แชร์ไปรัวๆได้บ่นี่สองสามยอด แชร์ไปรัวๆจ้า หมวนไงเนาะเฉย <laughs> เดียวก็ดิ สงสัยเขา หาเห็ดพี่น้องเอ้ย เขายากหาเห็ดเขาเลยบ่ได้มา อันนี้ กระโพดกระโพหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เสียเมื่อเบิดบ่มือนี่นะ เท่านั้นแล้ว เอาเสียเมื่อเบิดบ่เท่านั้นแหละ เดี๋ยวยอดนอนๆงามๆ นี่ อืม เป็นไงล่ะคุณ สอนบ่พี่น้อง สอนกับกดแชร์รัวๆ กดแชร์ไป แชร์วนไปรัวๆ นี่ ยอดใหญ่ อืม เบิ่งนะกว่าพี่น้อง ตั้งสับละตัวนี้สามยอดสี่ยอดนี่ อืม เริ่มเมื่อยเลยแหละ เป็นยังจังเมื่อยบุเมื่อย เมื่อยแบกกระสอบ เมื่อยแบกกระสอบมันหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ตายแล้ว ไม่ได้หลายแล้วก็หนักเจ้าของบาทนี่ นักแบกมุนอยู่น้ำป่านี่แหละ ไม่ได้นักยังดอก เอาให้เรียบ มากับสาวไล่ก็เอาให้เรียบไปกันเลยนี่ ไม่ได้เหลืออะไรนางนะก็ดิ ยังบ่เห็นกันอยู่ครับมัน ปอหมอเอ็ม ที่ เฮ็ดเตากับเฮาอะไรพี่น้องเอ้ย มึงดูพี่น้อง เสียงหลุด ก็เที่ยวมือให้มือหน้าเขา หน่อไม้ช่วงนี้มันก็ อยากมีแต่หน่อแต่แหนงมาแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ สิบปลายยอด สิบปลายแหนงสิบปลายยอด เอาใส่กระสอบก่อนพี่น้องเอ้ย เจอของแท้พี่น้องเอ้ย เจอของแท้เจอช็อตเด็ดแล้วบาดนี่ อือหือ ยอดเบลอบัลละเลย เห็นไหมพี่น้อง อืม ปุ่น ตั้งสุกงกสิงิกเนี่ย อืม เต็มธงยางเลย มวนมวนพี่น้องเอ้ย ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ม่วนนะ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ม่วน ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ม่วนนะ ฟังเสียงหักมาโลด กุย อ่อนๆกุย อ่อนๆใหญ่ๆ ไม่ต้องสะอ่อนนะ กุย ใส่เบิดแล้วบ่ พี่ ขึ้นเหี่ยวเลย เนาะนี่เนี่ยนี่เอาเบิดนะ ยังแซ่บหมอนี่ สองยอดมัน โอ้เสียดายดิ ขึ้นเหี่ยวแล้วนี่ ยังมีอยู่ยอดหนึ่ง หักมาโลดแล้วนี่ก็นี่มันใหญ่อยู่ อันนี้ก็ใหญ่อยู่ ฮะ
สอบ
ในคนละสอบพี่น้องเอ้ยโอ้ เราบรถจักรเนาะบ้านนี่ เห็นนะบ้าน คนก็พอคนหน่อไม้ก็พอหน่อไม้บ้านนี้เนาะ มาเบิ่งบรรทัดเทพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
ปาดมาให้ได้ละ
อืม
พูดมันไปล่าง อัด เก่งตัวนั้นมันคล้ายๆเก่งบ้านเก่งเก่งเก่งไข่นี่
อืม
มาซ้อมนะบ่แม่นง่ายๆได้อีเลย
มาซบบ่แม่นง่ายๆสาวไล่ว่ามาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อย
ไปเลยพี่น้องไปสุขุทุกคน
เต็ม
สิเฮ็ดหน่อไม้ทงพี่น้องเอ้ย
เต็มกะละมังหนึ่ง เนาะ ไอ้จนลงที่มาน่ะลงป่า
เต็ม ลงป่า
ลงโคกลงโคกหน่อไม้ เข้าไปน่ะ หมุนไปหมุนมาหมุนไปมาลงทางออกปะนี่
บ่ได้ไปนำกันบ่
มืดตึ๊บเลยไปอะไรมันจนห้องหาหมู่ โอเคพี่น้องเอ้ยไปเจอน้ำไม้ทงมาซั่นเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้าเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วสำบายดีสำบายดี
ที่แรกว่าสิแกล้งบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยสบายดี.